สวัสดีค่ะ มีรถซีดานสี่ประตูสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่ขับดีและก็น่าใช้มากๆเลยนะคะ Ford Focus เครื่องยนต์ สองพัน สี่ประตูเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ มีมูนรูฟไฟฟ้าด้วยนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ เบาะสีครีมสวยค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ Push Start นะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีใช้งานออกรถ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ผ่อนสบายๆเดือนละ ห้าพัน บาทนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ คนเดียวที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถซีดานสี่ประตูสภาพสวยๆพร้อมใช้นะคะ ขับดีแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ body สวยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุรับประกันได้เลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ เครื่องยนต์ สองพัน นะคะ กว้างนั่งสบายเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ดาวน์ หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ Ford Focus สี่ประตูเครื่องยนต์ สองพัน เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ